มาต่อที่สาวสวยคนนี้ต้องบอกว่าฮอตจริงๆนะคะสำหรับเบลล่าราณีค่ะคุณเป็นนางเอกตัวท็อปแล้วนะคะไม่พอตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะงานพรีเซนเตอร์ตอนนี้ ยี่สิบ กว่าตัวแล้วค่ะคุณค่ะปังมากแม่จริงๆนะคะอ่ะปังขนาดนี้เป็นยังไงมีเวลาให้ความรักไหมนะคะไปฟังจากเธอค่ะ
เยอะค่ะ
รู้ตัวใช่ไหมคะหลายคนบอกว่ากลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณค่ะ ก็มีมีทั้งตัวเก่าตัวใหม่ค่ะ ก็มีประมาณหนึ่งมีประมาณหนึ่งที่แบบว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มปีนี้ค่ะ อะไรนะคะ
ยี่สิบตัว
โจร
เกินเหรอ
โอ้โหอย่าเรียกว่าอย่างนั้นเลย เรียกว่าแบบเออเราอาจจะเหมาะสมกับแบรนด์แบรนด์นั้น หรือว่าแบบเราได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ด้วยผมก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบให้โอกาสเบลแล้วก็ ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะแบบช่วยเชียร์ช่วยอะไรเต็มที่ เพราะว่าพอก่อนที่เราจะมาเป็นพรีเซนเตอร์แต่ละอย่างเราก็ต้องเป็นผู้บริโภคก่อน เราก็ต้องแบบรู้จริงว่าแบบของเขามันเป็นยังไงดีแค่ไหนสรรพคุณเป็นยังไง เราถึงจะแบบกล้าที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังได้กองก็ต้องหยุดอ่ะใช่ค่ะก็คือต้องหยุดรอ อย่างตอนที่เราเป็นก็กองก็แบบหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดเนาะว่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้นะคะพรีเซนเตอร์ก็คือ ยี่สิบ ตัวแล้วตอนนี้ค่ะคุณปีนี้นะ ยี่สิบ ตัวนะคะอ่ะก็ต้องบอกว่าปังมากแม่ แล้วก็เรื่องละครการถ่ายทำพรหมลิขิตตอนนี้ก็ยังชะลอการถ่ายทำเพราะว่าคุณโป๊ปติดโควิดไปนะคะแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณบีมประพังกรด้วยนะคะ